บ้านสวนกัญญาวีร์ สวัสดีค่ะ ก็ได้มาพบพ้อกันคือเก่าเนาะจ้า มื้อนี้ก็ได้นัดกับช่างเนาะค่ะ ให้เพิ่นมาเฮ็ดสะพานให้เนาะ ตีโครงแล้วเรียบร้อยจ้านี่ วัดระดับแล้วเรียบร้อยนะคะ เอามาสวมใส่เลยค่ะ
อันนี้สะพานคลองไส้ไก่เด้อค่ะ สวยงามค่ะ ตามท้องเรื่อง
ขยับได้อยู่จ้ะ ไม้นี่เฮาก็ได้มาจากของเพื่อนบ้านเนาะค่ะ ที่ว่าไปขอซื้อต่อนำเพิ่นมาจ้ะ ไปเลือกเอาเนาะจ้ะ เลือกเอาแผ่นดีๆ มา เพราะว่าเพิ่นมีไม้ เพิ่นไปซื้อไม้มาเนาะจ้ะ เพิ่นสิเอามาเผาถ่านขาย พอดีว่าเฮาไปเห็นแบบดีๆ มันก็มีอยู่เนาะจ้ะ เฮาก็เลยมีไอเดียว่าเฮาสิมาเฮ็ดสะพานค่ะ สะพานข้ามคลองไส้ไก่เฮานี่เนาะ ก็เลยไปเลือกมาเนาะจ้ะ นี่ ก็ให้ช่างเพิ่นมาเฮ็ดให้ เฮ็ดแบบน้อยๆ ค่ะ แบบมินิมอลนะจ้ะ เริ่มตอกแล้วค่ะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว นี่ค่ะ ศาลาน้อยเฮาก็แล้วเรียบร้อยเด้อจ้ะ สวยงามจ้ะ นี่ใกล้สิแล้วเด้อจ้ะนี่ นี่ค่ะ มีเสาจับพร้อมเลยจ้ะ เสาจับสองฝั่งเนาะค่ะ เรียบร้อยแล้วจ้า นี่ สะพานน้อยเฮา สะพานข้ามคลองไส้ไก่ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยจ้า สวัสดีค่ะ